ฝัน
สวัสดีค่ะ
เทีย
มื้อนี้พ่ออุทิศแม่พิมพ์ก็ได้มายาม
แล้ว งวดนี้ข่อยสิฝันเห็นเพิ่นสองเทียแล้ว
ยาไล่เนาะค่ะ
เออ
อืม
นี่มาหา
เทียที่แรกนั่นฝันว่าเพิ่นมานอนอยู่เฮียนยายนาง
อืม
เฮียนพ่อใหญ่จันดาตั้งแต่
ยันเก่าต่อปุดอ่ะ
เออ
บ้านเลขที่เท่าไรบ้านนี่
อีนางว่า18ว่าซั่น
18ติ
บ้านเลขเก่า
บ้านเลขที่เก่า
เขาทางพ่ออุทิศเนาะแม่
มาเขาทางแต่นอกบ้านนี่เนาะ
บาดนี่อัน ข่อยรถเพิ่นนอนอยู่ตั้งเฮียนข่อยรถย่างเข้าไปข่อยรถเปิดมุ้งเข้าไปข่อยเรียกว่า เอาเฒ่าเจ้าเป็นหยังคือนอนแต่ว่าซั่นนอนซื่อๆล่ะว่าซั่นแล้วว่า
อืม
บ้านนี้เว้าเท่านั้นล่ะเว้านำกันเราก็เว้าเท่านั้นข้อยก็ ออกรอดออกจากมุ้งมาบัดนี้แม่ยิ่งผู้หนึงเข้าไปหาเราว่าสิไปนอนนำกัน
อืม
แม่ยิ่งอีนายนั่นข่อยฮู้จักอยู่แต่บ้านกุจิกนี่ล่ะ
อืม
เราตายไปไหมไง
ก็บ่ฮู้คือกัน
ติดกิ๊กเก่าเล่า
บัดเมื่อคืนนี่มาฝันว่าเพิ่นอุ้มเด็กน้อย
โอ้ มันก็มีกิ๊กแต่
อ๋อแต่
กลุ่ม
นี่ล่ะ
สมัยแต่เออ
เด็กน้อย
อุ้มเด็กน้อยเมื่อคืนนี่
กลุ่มเด็กน้อย
เล็กน้อยเป็น
อุ้มน้อยก็เป็น16 ก่อนตอนเราเคย
เด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว
บอก16 นะ
หนึ่ง
ว่า16จังไหนเล่าเฒ่าบ่แห้งแล้วพ่อใหญ่มันต้องเก่านะ เนาะเนาะทิศเนาะ
แต่ว่าเราก็ตายแล้วเนาะ
เราตายแล้วก็สิเป็น
แม่นบ่
จัง
เป็นหยังเป็นศูนย์บ่
ก็จังว่าแล้ว
ก็สิว่าเป็น18ที่เขาเนาะ
แต่ว่า อันงวดนี่นะงวดนี่ข่อยฝันเห็น
เจ้าของได้ตัวใดมาบาดนี้
เลขบ่ทันออกข่อยฝันเห็นเพิ่นสองเที่ยแล้ว
มันสิเข้า
เออ
แต่เห็นเว้าได้เว้ากับเพิ่นนี่
กันบ่
เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าเพิ่นอุ้มเด็กน้อยนี่ล่ะ
เอ๊ะเลขสิออกมื้อหยังเหรอ
วันศุกร์จ้ะ
วันศุกร์วันศุกร์
แต่ว่ามีอยู่ในอันเลขอันออกประจำวันอยู่หั่นอยู่กระเป๋านี่
บ้านนี้มันสิบ่อัน มันบ่สิบ่ออกแต่ว่าซุมหมู่นั้นมันออกมาวนเวียนมาออกแล้วอายุเพิ่นอีหยังออกแล้ว
อืม อืม ยังแต่ 18เท่านี้แหล้ว
บ้านนี้อัน
กับ 15
ยังตั้งแต่มื้อเพิ่นตายมันบ่ทันออก
มือมันตายวันที่เท่าไหร่ยาย
15
15
15
อืม
เออ
เป็นไปได้คือกันเพราะว่าคันยายฝันเกี่ยวเพิ่นย่ำเนี่ยมันออกเกี่ยวกับเพิ่นน่ะนะ
นั่นล่ะอีอ่างคือกัน บางหันมันก็ถือ
อืม
มันได้ตัวใดนะ
คันย่ำบ่ได้มาหาผมถือย่ำมาหาผมบ่ถือ
เออ ก็นั่นแล้วข่อยบ่ฝันยังว่าข่อยฮอดก็ฝันสองนี่ละงวดนี่ฝันเห็นเพิ่นสองเที่ย
อื ม โอ้ย
แสดงว่าเพิ่นมาบอกเลขยายแล้วนี่
มันมาบอกเลขยายแหละ ไปนอนเฮียนพ่อใหญ่นั่น 18มันก็ถือกันกับเลขพ่ออุทิศนี่แล้วเข้ากันพวกปัญญังล่ะเนาะ
เออ
บ่โอ้ได้มา18บ่เออ
ไปเอาอันมาให้อันย่าเฮาเขียนให้แหน่พ่ออุทิศ
อีนางว่า เลขบ้านเลขที่เก่าๆพุ่น18แม่ใหญ่อยู่ซั่นถามมันมื้อวัดมื้อเช้า
อืม
อืม ก็บ่แน่ดอกเก่าได้เลขอันเฮียนหลังเก่า
พอเรานอนอยู่เพิ่นโลด
อืม
บ่ปากข่อยเลยว่าขึ้นไปเบิ่งพ่อใหญ่นี่ก็น่าว่าซั่น
อืม
เลยย่างขึ้นไปเทิงเฮียนเลยลอดมุ้งเข้าไปหาเพิ่น
เออ
เอาเฒ่าเจ้าเป็นหยังจังนอนแต่นอนซื่อๆนี่ล่ะว่าซั่นเว้าความเดียวเท่านี้ล่ะ
หันหลังใส่ซ้ำ
เพิ่นอายุเท่าใดล่ะจ้ะย่า
ก็บอกโอ้72
อื
72
ม
ยังว่าซุมหมู่นั้นออกมาแล้วยังแต่15มื้อเพิ่นตายบ่ทันได้อันออก
จ้ะ
อืม
ก็เว้ากับอีอ่างอยู่อีอ่างมันสิบ่ออก15บ่มื้อเพิ่นตายบ่คนก็ว่าอยู่เว้ากับลูก
ยังแต่ตัวนี้เท่านี้ล่ะว่าท่านออก
ยังแต่ตัวนี้บ่ทันออก
ซึ่งมันออกมาเบิดแล้วจริง
92 อ่ะน่ะก็ออกแล้วมันบ่อายุเพิ่นอันพศเพิ่นนั่น
มันออกน้ำก้อนเก่าได้เลยแล้ว
อืมอืม แม่นอยู่
หั่นล่ะจังว่าโอ้ย
ยังแต่ตัวนี้
คือฝันเห็นเพิ่น
แสดงว่าเพิ่นมาให้โชคย่าอีกแล้วนี่
เอองวดนี้ ฝันเห็นเพิ่นโตเพิ่นสองเที่ยแล้วบ่ฝันเห็นจักเที่ยแต่ฝันเพิ่นตาย
จ้ะ
อืมเขาก็ติดฟัน
เออเฮาก็ฝันนี่ล่ะ
อ้วนบ่เราอ้วนบ่
อ้วนขาวแล้วอยู่แต่ในห้องหลาย
<laughs> เรามีความสุขเนาะ
เออเราอยู่แต่ในห้อง
เดี๋ยวค่ะมาหายาไล่เฮาเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าอีนายอันนั้นเข้าไปหาเราไทบ้านกุจิกนี่ก็จังได้
มาเขียนให้นำแน่
มันจะไปคาได้มานอนน้ำกันยังไงเนาะ
เงี้ยบ่ที่
มาเลขที่เท่าไรก่อน18กระตุกใจ
อืม
บ้านเลขที่เขียนให้นำ
ยาอะไร
ยาไล่
บ่ขอเอาเลขเป็นโตน้ำเพิ่นเนาะคือเก่าเนาะ
ยาก็บ่ขอว่ามาบอกเลขแน่ยาก็บ่ว่า
บ้านเลขที่อันที่อันผู้อัน ผู้เฮาไปนอน18เนาะ
เออ 18
มันฮอดกว่าบ่ได้เฒ่าก็บ่กลับมาบอกอีกว่าซั่น
18 18กับอัน
อืม
เฮาแปลเพิ่นอุ้มเป็นเด็กน้อยอีหยังก็เป็น15เนาะ
เออ
ตีเป็น15เนาะ
เออ ค่อยคิดว่าเนี่ยล่ะก็คิดว่าเออหรือว่า
บ่คิดว่าอะไรคิดว่ามันจะถือก็คักนี่แหละเนาะ
นี่ล่ะเออ ค่อยว่ามันก็บอกอีอ่างอ่างมึงซื้อ15เลยเด้อ
ก็คิดว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะทิศ
นี่เด้อเลขยานี่แหละเพิ่นฝัน
อืมนี่สิซื้อ
มาสิมาสิบ่เห็นก็บ่เห็น
เดี๋ยวให้ตัวนี้เด้อ
บ่ได้นัดหมาย
โอ้ยว่า
บ่ได้
เด้อจ้ะ
มันดวงดีอยู่วะ
นัดมาก็จังว่าเออก็จังว่าว่านั่น
ยินบ่
เออ
นี่ตัวนี้กับตัวนี้เด้อ
ดวงมันจูกันอยู่ตัว
จ้ะ
นี่ตัวนี้นะก็
ดิ
บ่ได้นัดหมายเนาะยา
ซื้อไว้
บ่ได้นัดหมายดิ
เนาะ
เออว่าได้นัดหมายนี่ไหมอืมเออ
มาทำบุญแล้วก็เลยลวงมาเล่นน้ำปูกันนะปูกับยาก่อนนะว่าซั่นดอก
เออ
อืม
เลขอัญญาไล่
เออ
อืม
บางนึงเพิ่นก็ถือแต่ว่ายังบ่ได้มาหา
ถ้าบ่มาหาผัดทึก
เออว่างั้นก็
วันนี้มาคักๆผัดเงียบ
ลูกก็ถือ
ได้ไปตลาดบ่เดี๋ยวนี้
แต่ว่าก็เข้ากันกับอัน
ไปหน่อยๆจ้ะไป
เลข
นี้เข้ากันกับพระอาทิตย์เด้อนี่เด้อพระอาทิตย์ซื้อ
18บ่
ลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วนี่ลอตเตอรี่ซื้อไว้หลายแล้ว
บอกเลขยาไว้นำแน่อันเลขรถเฮาอัน
นี่ล่ะก็
ตัวใดล่ะ
ตัวนี้ล่ะกับ 83 83 6 81 83
อ่ะบอก พอทิดบอกแม่เฮาเนี่ย
อืมโอ้ยตรงพ่อใหญ่อัน ยินบ่ทิศ เลขพ่อใหญ่เลงกับมีตัวอัน63นั่น แล้วฝัน
จังว่าเพิ่นสิมาบอกเลขบ่
เลขพ่อใหญ่เลงแล้วก็ฝันคิวเด้
ยังว่าตะเกา
ว่าคือบ่เคยฝันเห็นเพิ่น
ตะเกา
งวดบางหนึงผู้ใดถูกแม่
อีอ่าง
ลูกสาวใหญ่เพิ่น
บ่ถูกตัวใดก็จ้ะ
คือ16บ่มันก็
10 17
อะไรมันออกว่าหั่น
17
เจ็ด
นั่นล่ะ
17 เลข17ออกเจ้าของถือบ่บัน
นั่นล่ะ
คือ
ยาเฮานี่คนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์ก็จะจำได้เนาะยาไล่คนดวงเฮงเด้อจ้ะบอกเลขถูกตลอดเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นเสียแล้วเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เสียแล้วเพิ่นจะมาบอกเลขยาตลอดนะจ้ะ วันนี้บ่ได้มาหายาดนแล้ว ไปทำบุญมาแล้วก็เลยพากันแวะมา
ปล่อยปลา ปล่อย
หายาก่อนนะว่าซั่น
มันออกที่หมูได้ปลายังมาปล่อย
คันมาได้ยินยาเว้าโชคลาภให้ฟังเนาะค่ะเนาะฝาก FC
ได้ปลายังมาปล่อย
เข็งปลาหมอปลาเข็งเมียใครปล่อยลงในสา
เด้อจ้ะเด้อ มักก็ซื้อน้ำยาลองมึงเนาะค่ะเนาะ
ปลาหมอ
หาไปจังบุญ
ก็ปลาไหลบ่ปลาไหลบ่
จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อช่องพระอุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างไม่โชคครับผู้ใดเบิ่งก็ให้ถือเลขเด้อ
ช่องถือเลขบ่จ้า
ช่องถือเลขจ้ะ
โชคโชคโชคว่าซั่น
ช่องขนเงินแม่
งวดวันที่16 เดือน7
16 นี่จ้ะเลขยาเฮาให้เนาะค่ะเนาะ
แคปไว้ครับแคปไว้หน้าจอครับ
มาประจวบเหมาะพอดีเนาะ
บ่ได้นัดหมาย
15นี่ก็เป็นเลขดังเด้อแม่
เอาสิบ่กันบ่
จักแล้วยาฝันตรงกับเลขเพิ่นพอดีก็สิโศกเฮานี่แหล้วเฮาฟ้าวซื้อไว้เลยมื้อนี้
อ๋อ จังว่าก็สิโชคตัวเพิ่นมานี่แม่ก็มาก็บ่พอแล้วว่านี่
จ้า ค่ะ มื้อนี้พ่ออุทิศมาอันปล่อยปลาปล่อยหอยกับแม่พิมพ์จ้ะย่า มาขอโชคเนาะ
เงินถืกเลข
ก็เลยจะแจกผู้เฒ่าละซื้อขนมบาด
ซื้อขนมเด้อ ซื้อขนม ซื้อขนม
ถืกเลข
จ้ะ
ซื้อขนมเด้อแม่เด้อ ซื้อขนม
ถืกหลายๆ ถืกหลายๆ
จ้า ถืกหลายก็สิมาแจกย่าอีกแล้ว
แจกหลาย
ถืกมาหลายก็ถืกหลาย แจกหลายดอก
ว่าสิไปซอยค่าน้ำค่าไฟปู่เพิ่นบ่อยู่วัดจักไปไสบ่ ล็อกดีไปดึงว่าสิไปหยอดตู้ก็หยอดบ่ได้ <laughs> จบหมอมาเห็นย่ากับปู่อยู่พอดี
อันนี้ไปทางไหนตัวเดียว
ได้จักบาทละปู่เฮา 100 เดียวบ่ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะให้อีก ได้หน่อยๆ นึงปู่
สาธุอนุโมทนา
วันนี้ล่ะถืกหลายๆ สิมาให้ปู่
ร่ำให้รวย ให้มันหมาน
แล้วแต่มันฝันเห็นเพิ่นยามใดมันถืกเลขอยู่
อยู่เฮียนหานั่นแหม เลขออก 5445 แหม ออกบ้านเลขที่ก็ถืกได้ ถืก 10,000 พุ่น
คือว่าอันอีแม่มีเต่าบ่แม่นบ่
เออ กกไม้ล้มทับเฮียนบ้านเลขที่ 154 แหมมันออก
แต่งวดพุ่นบ่จ้ะ
จ้า เอาล่ะ ก็เลยซื้อบ้านเลขที่
มันออก 16 หันนี่อ่างก็ถืก ว่าตอนฝันเห็นพอยามใดมันแปลก มันสิซื้อตั้งแต่วน
ยัง 16
พ.ศ. เพิ่นเกิด อายุเพิ่น
เต่างับเฮาใหญ่ไปแม่
อายุเพิ่น
เต่างับเฮาใหญ่ไป
ใหญ่เหรอ
ใหญ่แล้วบ่ ให้โชคตลอดบ่
ขอซะเต่า
เอา
เอ้า
ขอจังได๋
เอา ขอต้องผู้หนึ่งเลี้ยงไว้โดนแล้วก็สิไปเลี้ยงต่อ
ขอหมู่มาเพิ่นก็ว่าอย่าให้ผู้ใดเด้อ
บ่ให้กันเป็นหยัง ลักให้แหม ลักให้เพิ่นบ่ฮู้จักนี่ล่ะ
เพิ่นก็ถามอยู่
ค่ะ มื้อนี้มาทำบุญปล่อยปลาปล่อยหอย แล้วก็เลยมาหาปู่กับย่าเล่นอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยมา เพิ่นก็เลยเว้าความฝันสู่ฟังจ้ะ ก็เลยได้โชค ก็เลยได้ตัวดีไปฝากเอฟซีเนาะค่ะเนาะ ย่าไล่คนดวงเฮงค่ะ ถืกเลขตลอดตะกี้ พ่อใหญ่เพิ่นเสียแล้วก็เลยมาบอกลูกบอกหลานถืกเลขกันทุกคนจ้ะ แต่ว่าช่วงหลังนี่บ่ได้สื่อสารนำย่าค่ะ ยากไผยากมันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาก็เลยได้ตัวดีฝากเอฟซีเด้อค่ะเด้อ คันมักก็ซื้อนำลาวลองเบิ่ง ผัดเว้าไปเว้ามาผัดเป็นเลขตัวเดียวกับพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ ก็เลยดีใจหลายจ้ะ ค่ะ สำหรับผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค ขอให้โชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคนนำกันเนาะค่ะเนาะ ปล่อยปลาปล่อยหอยขม ปล่อยหยังแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาจ้ะ ขอหลวงปู่ทันใจแล้วให้สำเร็จ ให้โชคให้หมาน ให้ถืกโตที่บอกเอฟซีเนี่ยล่ะค่ะ ขอให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ